สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับรายการใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งชื่อ Limezine ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เราจะนั่งคุยเกี่ยวกับเวลาเราไปดูหนังเรื่องไหนมา เราเห็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นในตัวหนัง สถาปัตยกรรมที่มันเกิดขึ้นในหนังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้สองรูปแบบเกิดขึ้นก็คือตัวสถาปัตยกรรมนะเป็นสถาปัตยกรรมที่ไม่ได้มีการเสริมแต่งอะไรเลย อย่างเช่นเป็นโรงแรมก็คือเป็นโรงแรมไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นสถาปัตยกรรมที่ที่เขาเอาโรงแรมมาแต่เขาเปลี่ยนโรงแรมให้เป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าบางทีซีนหลายๆซีนเนี่ยอาจจะเข้ากับสไตล์นี้ซึ่งไม่ได้เป็นการใช้งานจริงของตัวโรงแรมก็ได้มันทำให้การดูหนังเราได้ความรู้กับการดูด้วยเราได้ที่มาที่ไปของสถาปัตยกรรมที่มันอยู่ในหนังที่มันมีความโดดเด่นและความแตกต่างเนี่ยแต่ละอันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปในเชิงประวัติศาสตร์ยังไงบ้างคอนเทนต์ Element Scene เนี่ยมันก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านเนี่ยของพวกเราเนาะดูเพลินๆได้ครับเรื่องแรกที่พี่จะมาเล่าเปิดตัวคอนเทนต์เนี่ยก็คือเราเรียกว่าตึก FLATIRON Building Flat ก็คือบาง Iron ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆเตารีดคือ building ก็คือตึก FLATIRON Building มันเป็นตึกเตารีดตึกเตารีดที่โด่งดังในนิวยอร์กของอเมริกาวันนี้หนังที่เราจะมาเล่าเนี่ยก็คือเรื่อง John Wick พี่ว่า John Wick ของคีนูรีฟเนี่ยทุกคนน่าจะเคยดูละทั้งสามภาคตัว building เนี่ยก็เป็น building ที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็เป็นเหมือน trademark ของตัวหนังเลยก็ได้ในหนังเขาจะเรียกว่า Continental ก็คือเป็นโรงแรมที่ไว้สำหรับนักฆ่าเนาะตัวซีนในนิวยอร์กเนี่ยอย่างที่เราเห็นมันจะมีหนังหลายๆเรื่องหนังสัตว์ประหลาดไม่ว่าจะเป็นก็อดซิลล่าหรือว่า Avenger ก็เคยมาถล่มที่นิวยอร์กเนาะหรือว่าจะเป็น Spider-Man ในยุคโทบี้แม็กควายก็มาเพราะฉะนั้นซีนของนิวยอร์กเนี่ยมันเป็นซีนเมืองหลวงของอเมริกาที่ใช้หนังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบวกกับตึกเนี่ยมันเป็นตึกที่ค่อนข้างโดดเด่นตอนนี้มันเป็นตึกที่เป็นไอคอนของของนิวยอร์กไปแล้วเนาะเรามาดูกันว่าไอ้ตัวตึกเนี่ยที่เราเจอกันในหนังเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างเวลาที่เราเรียกเตารีดเนี่ยเพราะว่าเราสังเกตเห็นว่าพี่จะขึ้นแปลนกับขึ้นเอเลเวให้ดูเนาะมันจะเป็นตัวเตารีดก็คือสามเหลี่ยมเฉียงเป็นตึกที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าปกติเนี่ยตึกเนี่ยมันจะอยู่ในสี่แยกแต่ตึกเนี่ยมันเป็นแยกรูปตัว Y เออแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมเข้าไปก็จริงๆเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นในยุคปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอย่างที่เรารู้กันในประวัติศาสตร์เนี่ยมันได้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่ที่ชิคาโกแล้วก็มันเป็นการไหม้ครั้งใหญ่ที่สุดเลยในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เพลิงไหม้ครั้งนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับเมืองเป็นอย่างมากอาคารไม้หลายหลังจมสู่พื้นดินเป็นว่าเล่น หลังจากนั้นเนี่ยชิคาโกก็กลายเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ให้สถาปนิกหลายคนได้เข้ามาออกแบบคือช่วงนั้นอ่ะเขาเรียกเหมือนเหมือนคล้ายๆพอไฟไหม้ปุ๊บมันล้างเมืองเลยพอล้างเมืองเสร็จปุ๊บนายทุนต่างๆก็พยายามที่จะ จ้างสถาปนิกแข่งกันโดดเด่น ยิ่งมันเป็นช่วงยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย การสร้างเมืองหรือสร้างอะไรอ่ะมันจะมีสถาปนิกดีไซเนอร์หลายๆคนที่พยายาม output ตัวเองออกมาเพื่อสร้างชื่อเสียง เพื่อสร้างศิลปะในเชิงรูปแบบของสถาปัตยกรรม คราวนี้สถาปนิกหลายคนได้เข้ามาออกแบบเมือง มันคล้ายๆว่ามันเป็นการเคลียร์เมืองเพื่อสร้างแบบเขาก็ตั้งใจแล้วว่าชิคาโกมันจะต้องเป็นสถานที่ที่ทุกคนเริ่มดีไซน์มันใหม่ เริ่มดีไซน์มันใหม่พร้อมๆกันเนาะเออแล้วก็มีสถาปนิกที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็สร้างชื่อเสียงในยุคนั้นอ่ะจริงๆมันจะมีบริษัทเจ้าของยักษ์ใหญ่ก็คือจอร์จเอเลนฟูลเลอร์เนี่ยตอนแรกจะมี list สถาปนิกที่ให้เลือกก่อน ก็คือจะมีหลุยส์ซูแวนที่หลุยส์ซูแวนนี่เป็นสถาปนิกที่ค่อนข้าง โดดเด่นในยุคนั้น quote ที่เป็น remarkable ของแกเลยก็คือจะเป็น form follow function ก็คือการออกแบบทุกอย่างเนี่ยจะต้องมาจากพื้นฐานการใช้งาน แล้วก็มีความเป็นศิลปะเกิดขึ้นบวกกับวิทยาศาสตร์ที่มันที่มันสามารถตอบสนองแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เขาเป็นเขาเป็นเจ้าพ่อในยุคโมเดิร์นที่สร้างรากฐานให้กับสถาปนิกหลาย ๆ คนที่เกิดขึ้นในยุคนั้น แล้วก็มีสถาปนิกอีกคนหนึ่งที่ยุคนั้นอาจจะเป็นคู่แข่งกับหลุยส์ซูลิแวนเลยก็คือแดเนียลเบิร์นแฮม แดเนียลเบิร์นแฮมเนี่ยก็คือได้มีโอกาสร่วมเข้ามาเป็นสถาปนิกที่ดังในยุคนั้น แต่จริงๆ สองคนนี้มันมีคอนเซปต์ในการออกแบบการใช้ชีวิตที่ต่างกันเลย ตัว FLATIRON Building เนี่ยคือเดิมอ่ะมันมีชื่อว่า Fuller Building จริงๆ แล้วเขาสร้างเสร็จในช่วงคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ตัว FLATIRON Building เนี่ยเป็นอาคารสูง ยี่สิบสอง ชั้น ตั้งอยู่บนเกาะสามเหลี่ยม บนเส้นหลักของนิวยอร์ก คือ Broadway Fifth Avenue แล้วก็มาบรรจบกับ twenty-third East อยู่ในเขตแมนฮัตตันนิวยอร์กอย่างที่รู้กันเนาะเออตัวอาคารเนี่ยมันจะมีสไตล์ความเป็นอิตาลีผสมกับบาโรกของฝรั่งเศส แต่บาโรกเนี่ยเป็นบาโรกที่ที่ไม่ได้รกเกินไป ความเป็นบาโรกถ้ามันเป็นฝรั่งเศสมันจะมีความเยอะแบบสวยอะเยอะแบบนุ่มๆเนาะตัว FLATIRON Building เนี่ยจริงๆแล้วเขาเคยเป็นอาคารที่สูงที่สุด เป็นขาใหญ่ของนิวยอร์กเลย ติดหนึ่งในสองของเมืองเลยก็ได้นะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คู่กับ Metropolitan Life Insurance Company Tower ซึ่งก็สูงพอๆกัน เราจะจดจำได้ดีในฉากที่ Spider-Man ของ Tobey Maguire ในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยต้องปีนข้ามผ่านตึกนี้เพราะเป็นซีนที่สำคัญ ในนิวยอร์ก Spider-Man เนี่ยเขาจะอยู่ในนิวยอร์กเนาะถ้าใครดู Godzilla เวอร์ชันเก่าเนี่ยจะเป็นสายถล่มเมืองนิวยอร์กตึกนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติของอเมริกาเลยนะในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยตอนนั้นน่ะตึกเนี่ยดังมากได้ทั้งรางวัลแล้วก็แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของนิวยอร์กในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาในนิวยอร์กก็จะเห็นว่าตัวถนนเนี่ยด้านหน้าของมันเต็มไปด้วยรถเต็มไปด้วยผู้คน คือไม่ได้เงียบคลาสสิกเหมือนในหนังที่ JOHN WICK เดินเข้าไปเนาะ คนทั่วไปเนี่ยมักเรียกเขตนี้ว่าเขต FLATIRON ตึก FLATIRON Building เนี่ยออกแบบโดย Daniel Burnham เป็นคู่แข่งอย่างที่พี่เคยพูดตะกี้เนาะเขาเป็นคู่แข่งของหลุยส์ซิลแวนคือสองคนเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกคอกันเพราะเขามีคอนเซปต์ในการเดินหน้าในการออกแบบที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน คือหลุยส์ซิลแวนเนี่ยเขาจะพยายามเป็น artist แล้วก็เป็นสถาปนิกที่มั่นใจในตัวเองมาก จริงๆสถาปนิกทุกคนมั่นใจในตัวเองแหละแต่คนนี้เขาจะมั่นใจในคอนเซปต์งานของเขาที่ออกแบบมามันจะต้องถูกผลักดันแล้วก็ปรับให้มันอยู่ในรูปแบบของศิลปะ แม้ว่าเขาจะมีทั้งโครงสร้างทั้งทุกอย่างตาม แต่เขาจะต้องมีการใช้งานหรือการอะไรที่มันโดดเด่นแตกต่างในรูปทรงเรขาคณิตออกมาเนาะซึ่งแตกต่างจากเบอร์แฮมเบอร์แฮมนี่คือเขาจะเน้น เน้นเกี่ยวกับทำกำไรให้กับตึกโอเคอยู่โดดเด่นบ้าง แต่ว่าตัวสไตล์ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นสร้างการเป็นสไตล์ใหม่ขนาดนั้น ก็ค่อนข้างเป็นคู่แข่งทางทางการแบบรับงานในพอสมควร พอคอนเซ็ปต์มันแตกต่างกันเนี่ยพอตึกนี้ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตึกเนี่ยมันไปอยู่ในมือของเดนิเอลเอ่อเดนิเอลเนี่ย ซิลแวนเนี่ยเคยเคยพูดถึงขั้นว่าแดเนียลเนี่ยเป็นเป็นพ่อค้ามากกว่าสถาปนิกคอยขายสินค้าที่มีขนาดใหญ่มหึมาเท่านั้นเอง มีค่าใช้จ่ายที่เวอร์วัง งานของเขามันคือธุรกิจ มันไม่ใช่ศิลปะสถาปัตยกรรมที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้าเนี่ยคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่มีการวิจารณ์งานออกแบบกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันเดนิเอลก็วิจารณ์ซิลแวนซิลแวนก็วิจารณ์เดนิเอลเนาะถ้าจะให้เปรียบก็คือเป็นคู่สถาปนิกที่มีท่าทางและความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งนะที่ทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันก็คือการชอบใช้โครงสร้างเหล็กเหมือนกันเท่านั้นซิลแวนเนี่ยจะมีแนวทางและความเชื่อมั่นเป็นแบบของตัวเอง ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะยึดความถูกต้อง สิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เอามาโน้มน้าวลูกค้าเพื่อให้เชื่อในสิ่งที่ต้องการสลับกับของแดเนียลเนี่ยคือแดเนียลเขาจะเป็นสายตามใจลูกค้าเพื่อให้ได้กำไรและก็เปิดโครงการให้ได้มากที่สุดแดเนียลเนี่ยพยายามประนีประนอมเพื่อหาจุดร่วมสำหรับลูกค้าได้มากกว่าซิลิแวนคือมันมีการล้อเลียนแดเนียลว่าแดเนียลเป็นสถาปนิกในรูปแบบของ Form Follows Finance กลับมาที่ตัว Building เนาะตัว Building เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเป็นสำนักงานของบริษัท George Allen Fuller ก็คือเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของเมืองชิคาโก เจ้าของบริษัทก็คือ Harry Black Harry Black เนี่ยเป็น ซี อี โอ ของ Fuller Company เนี่ยตัวแบ็กเนี่ยต้องการสร้างตึกที่เรียกว่าตึกสูงรับฟ้า หรือเมืองนอกเขาจะเรียกว่า Skyscraper และตึกนี้เป็นเหมือน Headquarter ของตัวเองแบล็กได้จ้างเบิร์นแฮมเนี่ยในการออกแบบตึกนี้ ตึกนี้เรียกได้ว่าแทบจะเป็นตึกแรกที่เบิร์นแฮมใช้ในการออกแบบนิวยอร์กซิตี้เลยก็ได้ ตึกนี้เป็นตึกที่สร้างขึ้นตึกแรกในถนน fourteenth Street fourteenth Street นี่เป็นถนนที่มีชื่อเสียงในนิวยอร์กมีความสวยงามมีตึกต่างๆคือมันถูกตั้งชื่อว่าเป็น Fuller Building เนี่ยตามชื่อของ George Fuller ผู้ก่อตั้งบริษัทรับเหมาชื่อบริษัท Fuller บริษัทที่ถูกเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการสร้างอาคารสูง โดยเจ้าของจริงๆท่านได้เสียชีวิตไปสองปีก่อนที่จะเริ่มก่อสร้างอาคารนี้ ตัวอาคารถูกใช้เป็นสำนักงานของ Fuller Company ไปจนถึงช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และก็เซตทีมเหล่านี้เป็นเซตเดียวกันกับการก่อสร้าง New York Building ใน Times Square เลยเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด FLATIRON Building เนี่ยสำคัญและก็โดดเด่นในขณะที่ว่า คือถ้าเราไปอเมริกานอกจากเราไปดูเทพีเสรีภาพ แล้วต้องมาดูเจ้าตึกเตารีดเป็นจุดถ่ายภาพ เป็นจุดแลนด์มาร์คของอีกอันหนึ่งของนิวยอร์กเนาะเออในส่วนการก่อสร้างนั้น เราเรียกได้ว่าอาคารเนี่ยมีการก่อสร้างที่รวดเร็วแล้วก็ราบรื่นอยู่พอสมควร โครงสร้างของอาคารนั้นเป็นโครงสร้างเหล็ก ซึ่งเป็นโครงสร้างสมัยนิยมในอเมริกาในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงนั้น อาคารนี้สร้างโดยเทคนิคใหม่ที่ชื่อว่า skeleton structure หรือการก่อสร้างแบบโครงกระดูก ซึ่งจะทำให้ผนังบาง แล้วก็ตัวอาคารเนี่ยมันมีความสง่างามมากกว่าปกติ ตัวอาคารเนี่ยสร้างเร็วมาก โครงสร้างเหล็กนั้นเสร็จสมบูรณ์ในช่วงปีกุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าศูนย์สอง และช่วงพฤษภาคมปีเดียวกันเนี่ย ครึ่งหนึ่งของตึกถูกโปะด้วยปูนปั้น และเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดในช่วงมิถุนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ปีเดียวกันเนาะ โดยใช้เวลาราวๆหนึ่งปีเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นตึกสูงตึกแรกของละแวกนั้นเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามถ้าเราถ้าเราพูดถึงเรื่องของความแข็งแกร่งของอาคารนั้นน่ะ ทางวิศวะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าหลายคนคิดว่าการสร้างเร็วแล้วอาจจะทำให้ตัวโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงมากเท่าที่ควรนะ แต่จริงแล้วตัวเนี้ยแข็งแรงมาก เพราะว่าโครงสร้างของ FLATIRON Building เนี่ยถูกออกแบบให้มีความปลอดภัย สามารถรับน้ำหนัก shear force ลมที่มาจากด้านข้างได้เป็นอย่างดี ซึ่งอาคารสูงส่วนใหญ่ในสมัยนั้นกลัวก็คือแรงลมยิ่งสูงเท่าไหร่แรงลมมันก็ยิ่งพัดหนักขึ้นเท่านั้น โดยวิศวกรเนี่ยออกแบบให้มีความแข็งแรงกว่าตึกหรือโครงสร้างธรรมดาถึง สี่ เท่า ตัวตึกน่าจะมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น สอง ส่วน คือส่วนพื้นที่ร้านขายสินค้าชั้นล่าง แล้วก็ส่วนพื้นที่เช่าอาคารสำนักงานที่อยู่ด้านบน ตามตึกสมัยนิยมทั่วไปเขาก็ทำกันแบบนี้เนาะ ร้านค้าปลีกหลายร้านเนี่ยได้เข้ามาจับจองพื้นที่ ด้วยทำเลที่อยู่ใจกลางเมืองความโดดเด่นของตัวอาคารในช่วงเวลานั้นน่ะความจริงรวมถึงช่วงเวลานี้ด้วยล่ะครับ จริงๆแล้วตัว Black เนี่ยตัว Black ซึ่งเป็นเจ้าของอาคารน่ะแอบมีทะเลาะกับดีไซเนอร์เหมือนกันเนาะในส่วนของการจัดวางพื้นที่ เพราะตัวดีไซเนอร์เนี่ยเขาต้องการจะให้มี space ที่สวยงาม แต่เจ้าของเนี่ยเขาต้องการเอาไปเป็นพื้นที่ให้เช่าร้านค้าปลีก หรือ retail shop เนี่ยเพื่อโอกาสในการสร้างรายได้ ส่วนพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ในส่วนของ interior หรือดีไซเนอร์เนี่ยก็อยากให้มี space โปร่งเพื่อความสวยงาม แต่ก็นั่นแหละครับ รายรับต้องมาก่อนเสมอ ซึ่งสุดท้ายแน่นอนเจ้าของเป็นฝ่ายชนะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกส่วนหนึ่งของ FLATIRON Building ก็คือส่วนพื้นที่ของ Penthouse ด้านบนสุดของอาคาร ส่วนพื้นที่ด้านบนสุดของอาคารเนี่ยได้ถูกก่อสร้างแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากที่อาคารได้สร้างเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว โดยใช้เป็นสตูดิโอห้องทำงานของศิลปิน อันนี้ถูกเช่าอย่างรวดเร็วเลยเนาะจากหลุยส์ฟรานเชอร์แม้ว่าสิ่งที่เราเห็นว่า FLATIRON Building เนี่ยมันจะเป็นเสมือนไอคอนของของนิวยอร์กเลย แต่ว่าในช่วงเวลาที่ตึกสร้างเสร็จช่วงแรกๆอ่ะ คือตัวอาคารมันไม่ได้รับความนิยมหรือว่าคำวิจารณ์ในเชิงบวกเท่าไหร่ ช่วงช่วงแรกๆเนี่ยที่อาคารได้ทำการก่อสร้างก็มีคำวิจารณ์ ลบๆเข้ามาเยอะเลย คือจริงๆมีทั้งดีและไม่ดีอ่ะแต่แน่นอนว่าอาคารที่สูงโดดเด่นมากที่สุดในแรกนั้นอ่ะมันจะมาพร้อมกับความแปลกมากกว่าความเป็นอาคารสูงธรรมดา เพราะมันต้องโดดเด่นมันถึงจะสร้างชื่อเสียงได้เนาะเออเพราะว่านี่คืออาคารแต่อันเนี้ยสุดๆ เพราะว่าใครมันจะไปสร้างอาคารสามเหลี่ยมที่มันมาจากแปลน ถ้าเรามองเห็นจากแปลนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบคมๆเลย ถึงขั้นนักวิจารณ์บอกว่าเบิร์นแฮมว่าเนี่ยคืออนุสาวรีย์แห่งความโง่เขลาของเขา โดยทุกคนเนี่ยพุ่งไปเด่นไปที่ข้อเสียของอาคาร ความที่ผังสามเหลี่ยมตัดบนถนนสองมุมแหลมเนี่ยมันจะต้องเป็นอาคารที่ล้มเหลวแน่นอน โครงสร้างมันไม่ควรเป็นแบบนี้ แต่เขาลืมคิดไปเนาะว่าจริงๆแล้วแบล็กเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมา เพราะฉะนั้นไม่น่าจะต้องกลัวเรื่องเรื่องโครงสร้าง แต่นักวิจารณ์ทุกคนเขาก็เชื่อกันว่าตัวอาคารเนี่ยที่มันแหลมออกมาอย่างเงี้ยมันจะบดบังมุมมองการมองทัศนียภาพของรถที่มันวิ่งทั้งสองอันมาบรรจบกัน มันมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยรถมันอาจจะชนกันมันอาจจะทำให้มีการชนแล้ววิ่งเข้ามาพุ่งหาอาคารที่มันเป็น retail shop อยู่ข้างในมันอาจจะเกิดอันตรายได้เอ่อนิตยสาร New York Tribune เนี่ยเรียกมันว่าอาคาร Piece of Pie มันเหมือนชิ้นของพายเนาะและเป็นอาคารที่ก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับผู้คนในบริเวณนิวยอร์กมากที่สุด ในขณะที่ Art Society เนี่ยบอกว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยไม่เหมาะที่อยู่ใจกลางเมืองนิวยอร์กและใช้คำแรงๆของอาคารนี้ว่าสิ่งเลวร้าย และคำกล่าวนี้ก็ยิ่งมันยิ่งจะเสริมให้เป็นจริงมากยิ่งขึ้นเมื่อตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เนี่ยมีคนขี่จักรยานถูกรถชนบริเวณตรงหัวมุมนั้น ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าตึกเนี่ยแหละเป็นตึกที่ทำให้เกิดกระแสลมของบริเวณนั้นแรงผิดปกติ โดยแทบจะต้องมีคำเตือนให้บรรดาทัวร์ที่ไปลงเลยว่าเวลาที่สาวๆใส่กระโปรงระวังมันพัดให้ดีๆ ช่วงเวลาที่เปิดอาคารช่วงแรกๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาเลยก็คือพื้นที่ห้องน้ำหญิงในอาคาร ทั้งห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย ถ้ามันปกติเราจะออกแบบห้องน้ำเราจะออกแบบให้มันให้มันเป็นแปลนเดียวกันหมดเนาะแต่ถ้าเราทำอย่างนั้นกับตึกเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องท่อเรื่องการวางแปลนที่มัน smooth การวาง support ของแต่ละชั้นเนาะแต่เขาก็แก้ไขโดยการที่ห้องน้ำของหญิงกับชายเนี่ยแต่ละชั้นเขาจะสลับไขว้กัน ก็เป็นอาคารที่แปลกอย่างหนึ่ง คราวนี้เรามาดูในส่วนของของ facade ของอาคารบ้าง facade ของอาคารเนี่ยทำจากหินปูน ซึ่งดีไซเนอร์เนี่ยเขาพยายามที่จะให้ตัวรูปร่างหน้าตาของอาคารนั้นน่ะ มันมีความคลาสสิก ปั้นฐานนูนต่ำขึ้นมา ประดับตกแต่งที่ฐานเนี่ยมีคานด้านบนและด้านล่างที่ยื่นออกมา สังเกตเห็นว่าพวกอาคารที่อยู่ในนิวยอร์กเนี่ย มันจะมีความคลาสสิก มันจะมีความเป็นบาโรกของฝรั่งเศสขึ้นมานี้มันมันเหมือนกับพยายามที่จะยกระดับของตึกให้มันดูหรูหราให้มันดูคลาสสิกเหมือนพวกยุโรปเนาะแต่ไม่ว่าความติต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับอาคารตัวนี้ยังไง เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าไอ้ FLATIRON Building เนี่ยมันเป็นอาคารที่โปรดปรานของบรรดาศิลปินทั้งวาดภาพแล้วก็ภาพถ่ายคือ art เนี่ยเขาชอบ เราก็จะเห็นว่า ภาพถ่ายบรรยากาศของนิวยอร์กที่ทุกคนจะไปเนี่ยยังไงก็ต้องติดถนนเส้นนี้คือดีไซเนอร์เนี่ยบางทีอยู่แล้วมันไม่ได้สบายไม่อะไรแต่มันสวยมันถ่ายภาพแล้วมันสวยมันนั่งแล้วมันมีความภูมิใจมันก็โอเคมันเป็นไอคอนจนขนาดที่เรียกว่านักประวัติศาสตร์หลายคนบอกว่าถ้าเอเธนเนี่ยมันมีพาเทนอนเป็นสัญลักษณ์นิวยอร์กก็มี FLATIRON Building เหมือนกันหลายคนบอกว่ามันไม่สามารถเทียบเท่ากับพาเทนอนได้แน่นอนแต่เราต้องอย่าลืมว่าอาคารเนี่ยมันก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วเหมือนกันนะโอเคพาเทนอนมันอาจจะเก่าแต่นี่มันก็เก่าแล้วก็คลาสสิกเรียกได้ว่าคลาสสิกไปแล้วเนาะปัจจุบันราคาประเมินโดยคร่าวๆของอาคารนี้มันมีมูลค่าถึงสองร้อยล้านเหรียญหรือราวๆ สองพันห้าร้อย ล้านบาท มันเป็นอาคารที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนักแต่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแมนฮัตตันเลย แล้วก็มีคนจำนวนมากที่ต้องเข้ามาเห็นอาคารนี้ต้องเข้าไปยังอาคารแห่งนี้ให้ได้บอกก่อนเลยว่าตัว FLATIRON Building เนี่ยเป็นอาคารที่มีค่าเช่าพื้นที่สูงมาก หลายออฟฟิศเนี่ยพยายามที่จะเช่าไปอยู่เพราะว่ามันเท่ คือออฟฟิศดังไม่ดังเนี่ยถ้าถ้ามีสำนักงานอยู่ที่ FLATIRON Building เนี่ยอยู่ในนิวยอร์กแสดงว่ารวยแล้วมีคลาสแน่นอนเพียงแต่เราอย่าลืมว่าอาคารบางอย่างสวยก็จริงแต่อาคารที่มีผังเป็นรูปสามเหลี่ยมเตารีดเนี่ย มันก็ยากที่จะให้ผู้เช่าหนึ่งก็คือ ราคามันแพงด้วยสองก็คือการจัดแปลนเฟอร์นิเจอร์หรือการจัดข้างในอ่ะมันก็ค่อนข้างยากเราจะสามารถ utilize พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เนาะเออหลายออฟฟิศเนี่ยเข้ามาในระยะสั้นๆก็ไม่สามารถทนหรือว่าโอเคกับเช่าแพงพื้นที่ใช้ได้น้อยสุดท้ายก็ต้องออกไปเรื่อยๆจริงๆมีสำนักงานที่อยู่ยาวที่สุดก็จะเป็นสำนักพิมพ์แม็กมิลลันที่เป็นผู้เช่ารายใหญ่ที่สุดในในหลายปีแต่ว่าในที่สุดก็ก็พ่ายแพ้ออกมาในปี สองพันสิบเก้า ตอนที่ตัวดิจิตอลเนี่ยมันมามันมา disrupt ตัวตัวหนังสือตัวอะไรพวกนี้เนาะปัจจุบันตัวอาคารนี้ได้กลายมาเป็นโรงแรมเรียบร้อยแล้วตามหนังของ JOHN WICK เป๊ะคนที่มา take ต่อก็คือกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ชื่อ จี เอฟ พี แล้วก็กลุ่ม Sergenti ที่มาซื้ออาคารเนี่ยในปี สองพันเก้า ซึ่งวางแผนที่จะใช้เงินโดยกำหนดงบประมาณโครงการอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ คือเขาพยายามจะ renovate ให้มันเป็นโรงแรมแห่งใหม่ มีหลายอย่างในอาคารนี้ถูกปรับเปลี่ยนอย่างเช่นตัวเครื่องปรับอากาศที่ติดอยู่กับหน้าต่างแทบจะทุกบาน คือสมัยนั้นเนี่ยเครื่องปรับอากาศเนี่ยในยุคแรกเนี่ยนิยมเป็น Window Type ปัจจุบันมันเปลี่ยนมาเป็น Central แล้วเนาะที่ทำงานแล้วมันจะสามารถ โอเคขึ้น Windows Type มันเสียงดังมันหนัก และอีกอย่างก็คือลิฟต์ในในสมัยแรกเนี่ยมันเป็นลิฟต์ระบบไฮดรอลิก หลายคนก็รู้ว่าลิฟต์ระบบไฮดรอลิกเป็นลิฟต์ที่ช้า ช้าในระดับหนึ่งเนาะคือช้าขนาดไหนขนาดที่เราเราจะขึ้นจากชั้นหนึ่งถึงชั้นยี่สิบสองเนี่ยเราใช้เวลามากกว่าสิบนาทีเอาจริงเดินบันไดยังเร็วกว่าเลยแล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าอะไรก็ตามที่เป็นระบบไฮดรอลิกนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือการรั่วซึมอยู่เสมอคนเล่นรถจะรู้เนาะตอนนี้ก็มีการได้เข้าไป renovate แต่สุดๆเลยคือตอนที่ช่วงเวลาที่ที่มีการเข้าไป renovate เนี่ยสภาพตัว mechanic ของอาคารอ่ะมันอยู่ในสภาพที่ดีและสภาพที่เรียกว่าโคตรน่าอนุรักษ์ไว้เลยนี่ขนาดอาคารเนี่ยยังมีหม้อต้มน้ำเดิมๆที่บริเวณชั้นใต้ดินซึ่งซึ่งมันคลาสสิกมากปัจจุบันมันถูกตกแต่งเป็นคาบาเร่โชว์ละในชั้นใต้ดินมีพื้นที่ที่จุคนได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนตอนนี้เป็น big project ที่เกิดขึ้นปรับให้เป็นโรงแรมหรูปัจจุบันเนาะก็ปัจจุบันก็ยังในในหนังเรื่อง John Wick เป็นเป็นโรงแรม Continental เนาะเออในของจริงตอนนี้ก็เป็นโรงแรมอยู่ก็เป็นโรงแรมที่มี mood and tone ใกล้เคียงกันแต่คงไม่ดูทะมึนเหมือนเป็น art คล้ายๆ John Wick ก็คือเป็นโรงแรมธรรมดาอะไรพวกนี้แหละเออแต่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราสังเกตพี่ให้ดูตัดซีนของหนังกับซีนของความเป็นจริงดูนะบรรยากาศมันในหนังเขาจะมีการทำ green screen ตัดทุกอย่างให้มันออกแบบตามธีมโทนของหนังแต่ตัว surrounding ของของจริงเนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งบรรยากาศการปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าตัว building เนี่ยเออใครที่ไปนิวยอร์กเนี่ยก็สามารถไปถ่ายรูปเนี่ยเนี่ยมันจะมีคนเซลฟี่คนอะไรในมุมต่างๆให้เราเห็นเนาะเออเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออาคาร FLATIRON Building ซึ่งพี่ที่คิดว่าจริงๆแล้ว John Wick ก็มีหลายภาคแล้วก็มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกภาคก็จะมีตัว building นี้เป็นเสมือนกับจุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมทำให้เกิดหนังหนังทำให้เกิดสถาปัตยกรรมมันควบคู่กันไปเพราะฉะนั้นความรู้อยู่ทุกที่ที่เราเดินหน้าชีวิตไปเพราะฉะนั้นอยากให้ตัวคอนเทนต์ Illuminati เนี่ยออกมาแล้วได้ได้ประสบการณ์สร้างความรู้ให้กับน้องๆทุกๆคนไม่น้อยก็มากโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวคอนเทนต์หน้าเราจะทำอะไรโอเคขอบคุณครับ